รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ให้กับ GarminForerunner245Music ที่ขาใส่สลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับนี่นะฮะเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาใส่สายนาฬิกาได้ตามปกตินะครับ ชาร์จไฟเข้าที่ 67% นะครับ ถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะไฟพื้นหลังทำงานได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้สายเป็นสายเทียบนะครับ ก็จะแน่นซึ่ง นี่นะฮะขยับไม่ได้นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แตก แต่ว่าลูกค้าแจ้งว่าตอนที่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสายแล้วแตกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ แจ้งเฉยๆนะครับ ก็ไม่เปลี่ยน แล้วก็กระจกฟิล์มกระจกที่แตกตรงนี้ก็ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่หน้าจอแตกนะครับ ก็ นำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลง ปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติพร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า นี่นะฮะเส้นตรงนี้ของหน้าจอนะครับ เป็นฟิล์มกระจกที่แตกร้าวนะครับ ก็ตรงนี้ ปุ่มกดเลื่อนขึ้นย้อนกลับ ทำงานได้ตามปกตินะครับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติ เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติ จุดชาร์จใหม่กระจกเซ็นเซอร์ heart rate ใสเหมือนใหม่นะครับ มาพร้อมชุดปุ่มกดแล้วก็ย้ายปุ่มกดสีฟ้ามาให้นะครับ อันนี้สีแดงนะครับของลูกค้าเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ เชื่อมต่อสายชาร์จ นะฮะมอเตอร์สั่น ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ 100% นะครับ ขอบคุณครับ